วันนี้นอกเหนือจากเรื่องของการรายงานตัวเลขประจำวันในส่วนของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับยังมีประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นการรายงานออกมาจากทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เกี่ยวกับกรณีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพจนี้มีการเผยแพร่ภาพและก็ข้อความนะครับว่าคุณสมศักดิ์ไปร่วมรับประทานอาหารกับคนที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่จังหวัดสุโขทัยหลังจากที่มีการรายงานออกมาแบบนี้ล่าสุดตัวคุณสมศักดิ์นั้นออกมายืนยันนะครับว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในเพจนั้นเป็นเหตุการณ์จริงแต่ว่าตัวเองได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วพบว่าไม่ติดเชื้อเดี๋ยวรอการตรวจเป็นรอบที่สองแต่ว่าเวลานี้ต้องมีการกักตัวก่อน สิบสี่ วันครับ
ค่ะส่วนจำนวนของการรายงานผู้ป่วยรายใหม่ในไทยวันนี้นะคะก็รายงานเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รายค่ะทำให้ณตอนนี้เรามียอดผู้ป่วยสะสมนะคะก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เกือบเกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน รายแล้วส่วนผู้เสียชีวิตรายงานเพิ่มเติมอีกสองคนนะคะทำให้ยอดสะสมของการเสียชีวิตเนี่ยตอนนี้มีหนึ่งร้อยสิบรายนะคะส่วนในพื้นที่กรุงเทพค่ะต้องยอมรับว่าวิกฤตอย่างมากนะคะณเวลานี้เพราะว่ารายงานผู้ป่วยติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสามร้อยหกสิบห้าคนด้วยกันค่ะ
วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขเกินพันคนสำหรับยอดรวมผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันต่อนะครับโดยทางด้านแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อประจำวันที่อย่างที่บอกไปว่ายอดติดเชื้อเกินหลักพันคนต่อเนื่องเป็นวันที่แปดแล้วนะครับ
ถามสม่ำเสมอก็จะขออนุญาตนำเรียน เอ็ด ห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตัวเลขที่บวก
วันนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดคน
พันสี่ร้อยห้าสิบแปดรายนะคะอย่าง
ยอดสะสมทั้งประเทศไปอยู่ที่สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม
แล้วก็กล่องสีดำที่เห็น
คนนะครับ
อาการ
ผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มมาอีกสองคนทำให้ยอดสะสมเฉพาะผู้เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบคนแล้ว
ทรุดลงนะคะแล้วก็กลายเป็นเกิดการอันตรายได้ค่ะรายที่สิบห้าและสิบหก
ผู้เสียชีวิตเฉพาะวันนี้รายแรกหรือว่าเป็นรายที่หนึ่งร้อยเก้าของประเทศเป็นหญิงชาวกรุงเทพครับอายุห้าสิบหกปีมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงไตวายเรื้อรังและก็โรคอ้วนเริ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเมษายนไปตรวจหาเชื้อก่อนที่จะมีการยืนยันผลว่าติดเชื้อโควิด
เป็นการ ผู้เสียชีวิตนะคะคิดเป็นร้อยละศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์นะคะของบ้านเรา รายแรกที่เสียชีวิต
สิบเก้า เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนโดยพบอาการปอดอักเสบรุนแรงก่อนที่จะเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายน ส่วนผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยสิบเป็นชายชาวจังหวัดนนทบุรีอายุสามสิบสองปีมีโรคประจำตัวก็คือภูมิแพ้โดยมีการสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่เมษายนหลังจากนั้นก็เริ่มมีไข้ต่ำๆไอเสมหะปนเลือดจนกระทั่งสิบหกเมษายนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็พบว่ามีอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรงก่อนจะเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายน ผู้ช่วยโฆษกศบคนะครับบอกว่าสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนก็คือถึงวันนี้มียอดติดเชื้อสะสมแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบคน
ที่รายงานวันนี้นะคะเป็นกลุ่มที่พบในการเฝ้าระวัง
ผู้เสียชีวิตสะสมเฉพาะเพียงแค่ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
บริการหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกรายค่ะ
สะสมสิบหกคนโดยวันนี้กรุงเทพยังเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็คือเพิ่มขึ้นมาสามร้อยหกสิบห้า
และเป็นผู้ที่ การคัดกรองเชิงรุกในชุมชน ทีนี้
คนทำให้ยอดสะสมในกรุงเทพไปอยู่ที่ สี่พันสาม ร้อยสามสิบ คน เชียงใหม่วันนี้ก็มีเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนทำให้ยอดสะสมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คนชลบุรียอดสะสมไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน หลังจากวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก แปดสิบ คน โดยทางด้านผู้ช่วยโฆษกศบคได้พูดถึงการที่ตอนนี้นะครับมีข่าวว่าประชาชนบางส่วนไปซื้อชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ Rapid Test มาตรวจหาเชื้อเอง ซึ่งตรงนี้อาจจะเสี่ยงต่อการตรวจแบบผิดพลาดได้ และอาจจะทำให้แนวทางการรักษาไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ ไปฟังเสียงแพทย์หญิงอภิสมัยพูดถึงเรื่องนี้กันต่อครับ
ที่ประชุม อี โอ ซี ก็ได้พูดถึง rapid test คือบางทีการไปตรวจท่านก็ต้องสังเกตนิดนึงว่าสถานที่ตรวจนั้นต้องได้มาตรฐาน วิธีการตรวจต้องเป็นที่ยอมรับนะคะ และที่เหตุการณ์ที่พบนะคะก็คือบางครั้งเนี่ยท่านไปตรวจในลักษณะที่ไม่มาตรฐานอาจจะทำให้เกิดผลลบและต่อมา สี่ห้า วันไปตรวจซ้ำกลายเป็นผลบวกทำให้การให้การดูแลช่วยเหลืออาจจะเกิดการล่าช้านะคะและ สี่ห้า วันนี้ท่านอาจจะอันที่หนึ่งก็คือกลายเป็นผู้ที่แพร่เชื้อไปยังคนใกล้ชิดหรือสองอาการท่านอาจจะทรุดลงนะคะแล้วก็กลายเป็นเกิดการอันตรายได้ค่ะ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อของแต่ละจังหวัดนะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่จังหวัดบุรีรัมย์จากกรณีของเด็กเสิร์ฟติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วก็มีการปกปิดข้อมูลก่อนที่จะเสียชีวิตในจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้จำเป็นจะต้องมีการกักตัวผู้มีความเสี่ยงถึง สามสิบห้า คนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลประโคนชัยนอกจากนั้นยังมีคำสั่งให้ปิดหมู่บ้านในพื้นที่หมู่แปดห้ามบุคคลภายนอกผ่านเข้าออกแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พบว่าติดเชื้อเพิ่มมาอีกสามคนทำให้เฉพาะกรณีนี้นะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อแล้วห้าคนยอดสะสมเฉพาะในเดือนเมษายนที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่กว่าหกสิบคนแล้วนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมายังมีรายงานผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบสองคนทำให้ยอดสะสมไปอยู่ที่สามร้อยยี่สิบแปดคนโดยทางผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ประกาศสั่งล็อกดาวน์สามหมู่บ้านในสองอำเภอหลังจากพบการระบาดที่รุนแรงได้แก่ที่บ้านตะเคียนกับบ้านตะเคียนเหนืออำเภอด่านขุนทดซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนกับอีกพื้นที่ก็คือที่บ้านหนองกอกอำเภอประทายมีประชากรอยู่ประมาณสองร้อยหลังคาเรือนโดยมีคำสั่งให้ปิดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่พฤษภาคมและหลังจากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับสามหมู่บ้านในจังหวัดนครราชสีมา ส่วนทางด้านเพจ Facebook ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมามีการจัดงานเลี้ยงกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยแล้วก็วันที่ สิบสี่ เมษายนมีการปรากฏไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็บอกว่ามีบุคคลใกล้ชิดของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากไปร่วมรับประทานอาหารในงานเลี้ยงที่ว่านี้ ล่าสุดมีรายงานนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สี่ คนด้วยกัน ซึ่งแน่นอนพอมีการพูดถึงตัวคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกมาชี้แจงและยอมรับว่าเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงในวันดังกล่าวจริงแล้วก็เดินทางกลับมาที่พักส่วนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพและพอวันที่ สิบเก้า เมษายนก็ทราบว่าบุคคลใกล้ชิดที่ไปร่วมงานเลี้ยงเดียวกันติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงได้ตัดสินใจลาประชุมรัฐมนตรีทันทีแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาตรวจถึงบ้านเพื่อตรวจคัดกรองแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อบุคคลในบ้านเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะครับพอผลตรวจออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนยืนยันแล้วว่าไม่ติดเชื้อนี่คือการตรวจรอบแรกนะครับแต่ก็จำเป็นจะต้องกักตัวอยู่บ้านต่อเป็นเวลา สิบสี่ วันแล้วก็เตรียมที่จะนัดตรวจหาเชื้ออีกรอบหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไปร่วมงานเลี้ยงจริงแต่ว่าพอตรวจออกมาแล้วรอบแรกไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับได้มีการเปิดพื้นที่ Hospitel เพิ่มอีกสองแห่งเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ยังคงเพิ่มขึ้นมาโดยช่วงบ่ายวันนี้มีผู้ป่วยในกลุ่มที่ไม่แสดงอาการและใกล้หายประมาณสัก ห้าสิบ คนเดินทางจากโรงพยาบาลสนามไปเข้าพักที่ Hospitel เพื่อเฝ้าสังเกตอาการนั่นก็คือที่โรงแรมอโมราท่าแพซึ่งถือว่าเป็น Hospitel แห่งที่สองของจังหวัดเชียงใหม่รองรับได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงขณะที่วันนี้ก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า คนนะครับ ปิดท้ายกันที่จังหวัดสตูลครับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอควนโดนมีการจัดชุดสแกนสาธารณสุขไปตรวจคนไทย ห้าสิบ คนที่เดินทางมาจากมาเลเซียแถวแถวชายแดนวังประจันโดยพบว่าในจำนวนนี้มีรายงานผู้ป่วยติดเตียงร่วมเดินทางมาด้วยซึ่งวันนี้เป็นวันครบกำหนดที่ทางการมาเลเซียให้ผู้ที่วีซ่าหมดอายุหรือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต้องเดินทางออกนอกประเทศมาเลเซียทั้งหมดหากฝ่าฝืนจะต้องมีการจับกลุ่มและดำเนินคดีโดยทั้ง ห้าสิบ คนในวันนี้นะครับก่อนหน้านี้มาจากหลายจังหวัดเช่นระนองนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานีแล้วก็ที่ยะลาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับอย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับเพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจรอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆอีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ